อ่าสวัสดีครับผมพอวัฒนานะครับมื้อนี้พาพี่น้องมา ส้ม สวนมันสำปะหลังเนาะ
ครับครับ
อ่ามาส้มสวนมันสำปะหลังนะครับอ่ามื้อนี้ อ่าบรรยากาศเช้าๆเนาะ
บรรยากาศตอนเช้าๆครับ
บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับพาพี่น้องมา ส้มให้มันสำปะหลังอ่าแปลงนี้ก็ประมาณ สิบไร่นะครับอืมสิบไร่นะครับ
สิบไร่นะครับผมครับ
มาเพื่อเตรียมความพร้อม จะฉีดโฟที่เนาะ
ครับ
อ่าอันนี้ฉีดโฟที่มาแล้วครั้งที่หนึ่งนะครับ
ฉีดไปแล้วครั้งหนึ่ง
ครับฉีดมาแล้วครั้งที่หนึ่งนะครับ
ปาด เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
เบิ้งเบิ้งครับ
อันนี้ฉีดโฟที่ไปแล้วนะครับผมครั้งที่หนึ่งนะครับผมครั้งที่หนึ่งนะครับ
ครับฉีดโฟที่ครั้งที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ฉีดโฟที่โฟที่มาแล้วครั้งที่หนึ่งนะครับนี่ครับ
ก่อนอื่น ครับ เอานะครับผมกะ
มันนี่อยู่ประมาณสามเดือนนะครับมันนี่อยู่ประมาณสามเดือนนะครับ
มันอยู่ประมาณสามเดือนนะครับผม
ครับ มันอยู่ประมาณสามเดือนนะครับ
อืม
ผู้ใดสนจิตสนใจก็สั่งจองได้นะครับเอ่อโฟที่ซองหนึ่งก็หกร้อยบาท
ครับหนึ่งซองหกร้อย
สามซองก็ อ่าพันห้าร้อยบาทนะครับ
ถือลงมาอีก
ครับถ้าเป็นกล่องนี่ครับแต่เป็นกล่องนี่
อืม
สี่พันห้าร้อยบาทแถมเสือหนึ่งตัวครับนี่
อืมคันซื้อเป็นกล่องหนึ่งกล่องมีกี่ซองครับ
ถ้าซื้อเป็นกล่อง หนึ่งกล่องมีสิบซองครับ
สิบซองเนาะ
ครับ
อืม
ซองหนึ่งก็เอ่อฉีดได้ยี่สิบไร่นะครับ
อืม
ถ้าเป็นอ่าน้ำก็ แปดร้อยลิตรนะครับแปดร้อยลิตรต่อหนึ่งซองนะครับนี่ครับ
อืม
แปดร้อยลิตรต่อหนึ่งซอง
ครับ
นี่ครับ
ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับวันนี้ทางช่อง
ครับ
G P Channel นะครับและก็ทางเพจ
ครับ
นะครับเกษตรกรออนไลน์นะครับพาพี่น้องมาอัปเดตนะครับในส่วนของอ่าต้น
อัปเดต
มันสำปะหลังนะครับผมต้นมันสำปะหลังอาอายุประมาณสามเดือนนะครับผมสามเดือน
ครับต้นมันสำปะหลังอีเหลือง ครับ หลังจากฉีดโฟที่ไปแล้วเนาะ
นะครับหลังจากฉีดฟูที่ไปแล้วนะครับพี่น้องครับอ่าหนึ่งครั้งนะครับแล้วที่นี่ก็คือสิบห้าวันนะครับเราจะฉีดอีกหนึ่งครั้งนะครับก็เลยพาพี่น้องเข้ามาให้นะครับผมมาเบิ่งอัปเดตนะครับในส่วนของต้นมันสำปะหลังที่มันกำลังเจริญเติบโตนะครับว่าให้พี่น้องได้เบิ่งกันหลังจากที่เราได้ใส่ผลิตภัณฑ์นะครับฟูที่ไปแล้วนะครับพี่น้องที่กำลังนะครับผมมองหาในส่วนของปุ๋ยที่จะไปเร่งใบนะครับและก็เร่งการเจริญเติบโตของต้นมันสำปะหลังนะครับและก็กำจัดเพลี้ยป้องกันพวกเพลี้ยพวกโรคต่างๆนะครับโรคใบด่างนะครับที่มันเป็น ภัยต่อต้นมันสำปะหลังของเฮานะครับเพราะว่ามันจะไปเฮ็ดให้มันสำปะหลังของเฮานั้นนะครับลดการเจริญเติบโตและก็เฮ็ดให้ผลผลิตของเฮานั้น สูญเสียได้เร็วนะครับพี่น้องก็เลยพาพี่น้องมาอัปเดตในส่วนของมันสำปะหลังอายุประมาณสามเดือนนะครับมันที่พี่น้องเห็นนี่เป็นพันธุ์ของ
พันธุ์อีเหลืองครับ
พันธุ์อีเหลืองหน่อย
ครับพันธุ์อีเหลือง
นะครับพันธุ์อีเหลืองหน่อยวันนี้ผมกับคุณพ่อวัฒนาก็ได้มีโอกาสได้มาเข้ามาเบิ่งไห้เนาะ
ครับมาเบิ่ง
พื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ประมาณสิบไร่นะครับปกติเฮาก็สิใส่ปุ๋ย
สิบไร่ครับพื้นที่ตรงนี้ประมาณสิบไร่
อ่าไร่ละสอบเนาะ
รายละสอบครับ
ไร่ละสอบกระตกสิบสอบ
สิบสอบนะครับ
สิบสอบในการใส่ปุ๋ยครั้งแรกนะครับแต่เฮามาใส่โฟที่นี่เฮาสิใส่อยู่ประมาณแค่สามซองเนาะ สามซอง
เอ่อถ้า
นะครับ
ถ้าอันสี่สามครั้ง
ที่สามครั้งที่อยู่ที่ประมาณสามซองเพราะว่าหนึ่งซองน่ะมันมันมันฉีดได้ยี่สิบอ่ายี่สิบไร่นะครับ
ครับ ยี่สิบไร่
แต่ว่าเฮาย่นระยะเวลาในการอ่าซื้อมาไว้นี่ก็คือต้องเป็น อ่าสามครั้ง
อืม
สิบห้ามื้อฉีดเทื่อนึงนะครับ
ครับสิบห้ามือสี่เทื่อหนึ่งสิบห้ามือสี่เทื่อหนึ่งนะครับ
อ่า ครับ
เออ
ป้าพาพี่น้องย่างเบิงรอบๆครับเออเบิงต้นมันสำปะหลังครับ มันอายุสามเดือนเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับมันอายุสามเดือนนะครับ
ครับมันอายุสามเดือนนะครับก็คือเราต้องเร่งการเจริญเติบโต
ครับ ครับ
ของอ่าต้นมันสำปะหลังนะครับผมนี่นี่พาพี่น้องมาเบิงเงาครับเบิงเงา นี่ครับนี่ นี่เบิงเงามัน เบิงเงาเบิงนี่ครับโอ้กำลังใหญ่กำลังงามเลยพี่น้องนี่นี่ครับ แล้วก็ต้นมันนี่อย่าเอาไว้หลายเนาะ
ครับบ่ให้เอาไว้หลายนะครับสองต้นครับ
เทคนิคอีก อย่างหนึ่ง อืมสองต้นถึงสามต้นเนาะ
เออคันมีคันมีเออสองต้นหรือสามต้นนะครับเพราะว่าเพิ่นจะแย่งอาหารกันซื่อๆนะครับ
อื
สมมติว่ามีสี่ห้าต้นเขาก็ต้อง
ม
หักออกครับ
อืม
สมมติว่ามีสี่ห้าต้นเขาก็หักออกเหลือสามหรือสองครับแล้วแต่นะครับ เออบางครั้งก็สามบางครั้งก็สองนะครับแต่ว่าถ้าสี่บ่แนะนำครับสี่ห้า ให้ปิดออกนะครับเพราะว่าเพิ่นไปแย่งอาหารกันนะครับ
ก็คือมันแย่งมันแย่งกันเนาะ
เพราะว่าให้เพิ่นลงหัวไปนะ
แล้ว อืม
เออเพราะว่าถ้าถ้าถ้าเพิ่นมีหลายต้นเพิ่นก็เอา สารอาหารขึ้นมาเลี้ยงลำต้นเบิดนะ แต่ถ้ามีน้อยต้นเขาก็ต้องเอา ลงไปเลี้ยงหัวนะครับนี่ครับ
อืมครับก็คือเป็นในส่วนของเทคนิคของการเอ่อดูแลนะครับ
ดูแล ครับในการดูแลนะ
ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับคนดูแลนะครับพี่น้องครับทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นกับคนดูแล
ครับ ครับ
และก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นกับการใส่ใจครับเพราะว่าผู้ลางคนปลูกไปแล้วบ่มีการดูแลก็ ยากที่จะเจริญเติบโตได้ได้งามเนาะและก็ได้ใหญ่และก็ได้ผลผลิตดี
ครับ ครับ
นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งเนาะส่วนหนึ่งของการเจริญเติบโตก็คือ
ครับ ครับ
เป็นอ่าเป็นโฟที่นี่แหละพี่น้องใส่ดีก็เลยอยากมาบอกต่อพี่น้องหลายหม่องหลายบอนผู้ที่เฮ็ดเกษตรกรเนาะ
ครับ
นะครับผู้ที่ปลูกมันสำปะหลังว่าสอบถามกันเข้ามาหลายว่าใส่ปุ๋ยสูตรใดแน่นะครับต้องใส่อ่าฉีดอีหยังแน่นะครับผมนะครับเฮาก็เลยมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำก็คือเฮามาเป็นตัวแทนตัวแทนจำหน่าย
ครับตัวแทนจำหน่ายเต็มรูปแบบครับ
อย่างเต็มรูปแบบก็ว่าได้เนาะ นะครับเพราะว่าเฮาก็เป็น เกษตรกรตัวจริงเนาะ
ครับ
เกษตรกรตัวจริงแล้วก็เฮาก็เฮ็ด เฮ็ดไร่เฮ็ดมันมานี่หลายเนาะ
ครับ ฉีดมันก็ดีฉีดอ้อยก็ดีนะครับ ฉีดข้าวก็ดีนะครับ หรือพืชผักอื่นๆก็ได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นชีวภาพจุลินทรีย์แล้วครับนี่ครับบ่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ
อืม
นี่ครับ
อ่าก็คือประสบการณ์ของการเฮ็ดไร่เฮานี่ โดนเติมเนาะจักปีครับจักปี
อ่าครับ โอ้ ก็
สิบปีได้บ่
ยี่สิบ
ยี่สิบปีเนาะ
ครับยี่สิบปี
ก็คือแต่ก่อนเฮาก็ยังบ่ทันมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันก็เป็นการใส่ปุ๋ยเนาะ
ใส่ปุ๋ยครับแต่กี้เขาคิดว่าแต่เขาใส่ปุ๋ยครับอย่างเดียวแล้วก็พืชเพิ่นกินอาหารทั้งทั้งดินเขาคิดว่าจังซั่นเขาคิดว่าเออคือพืชนี่จะกินอาหารทางเดียวเขาคิดว่าจังซั่นนะกินอาหารทั้งดินทั้งหาก
ครับ อืม
แต่จริงๆแล้วเพิ่นกินทั้งได้สองทางครับบ่ว่าจะเป็นทั้งดินทั้งหากทั้ง ใบก็ดีว่าซั่นนะ
อืม
ถ้าเขาฉีดโฟที่นี่คือเพิ่นได้รับสารอาหารเลยครับ
อืม
แต่ว่าถ้าทางดินบางเทื่อก็หญ้าเอาไปกินนะครับ
อืม
บางเทื่อก็หญ้าเอาไปกินนะครับ
เอาเฮามาเบิ่งพาพี่น้องเบิ่งลำต้นเนาะอ่าเบิ่งลำต้นนะคุณพ่อนั่งเบิ่งนั่งเบิ่งครับ
อืมครับครับ นี่ครับ
อ่านั่งเบิ่งนี่ก็คือต้นใหญ่เนาะอันนี้ก็คือลักษณะของ
ต้นใหญ่นะครับ อืมต้นใหญ่
ของการอ่า ขึ้นลำที่ดีเนาะ
ครับคือลำดีๆ
ก็คือ ต้นหนึ่งก็คือมีอยู่
ต้น สองต้น
อ่าสองต้นเฮาเอาไปซ้ำนี่เนาะ
เอาเงาหนึ่งเงาหนึ่งเงาหนึ่งมีสองต้นนี่เงาหนึ่งนี่เงาหนึ่งมีสองต้นนะครับ
อืม
ถ้ามี สามสี่ห้าเขาก็
ต้องเอาออก
ต้องเอาออกครับต้องเอาออก
อื มต้องเอาออกนะมาเบิ่งฟังนี่ครับนี่นะครับ
เออ ต้องเอาออกครับ
อืมต้องเอาออก
นี่ครับ
นะครับ
เขาต้องเอาออก
เป็นพันธุ์อีเหลืองหน่อยเนาะ
ครับเป็นพันธุ์เหลืองครับ
ตัวนี้เป็นพันธุ์อีเหลืองหน่อย นะครับเบิ่งเบิ่งยอดเบิ่งอันนี้ครับขึ้นดีครับเนี่ย รับรองว่าใส่ไปแล้วบ่ผิดหวังเนาะ
ครับใส่ไปแล้วบ่ผิดหวังครับ
อืม นะครับผู้ใดสนจิตสนใจก็สั่งจองสอบถามนะครับผมหรือว่าโทรเข้ามาปรึกษานะครับอ่า
ก็
ได้นะครับผมทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับศูนย์สองห้าศูนย์สองเจ็ดเก้านะครับศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สองห้าศูนย์สองเจ็ดเก้านะครับทางช่อง YouTube กับ G P Channel ครับ ทางเพจกับเกษตรกร ออนไลน์นะครับผมสมัยใหม่ครับนี่ครับพี่น้อง สินค้าของแท้นะครับรับรองว่าใส่แล้วบ่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ ผมกับคุณพ่อวัฒนานะครับกับพาพี่น้องมาเบิงมาอัปเดตในส่วนของ มันสำปะหลังนะครับผมอายุสามเดือนนะครับพันธุ์อีเหลืองหน่อยนะครับนี่นะครับก็คือมันเป็นอีกส่วนหนึ่งของการปลูกมันสำปะหลังครับจริงๆแล้วมันสำปะหลังของเรานี่มีหลายส่วนนำกัน นับตั้งแต่การเริ่มปลูกเนาะ
ครับการดูแล
การบำรุงดินเนาะ
ครับ
การไถตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ
ครับ
อ่าไถจักเทือจังซี่อ่ายกล่องจังไหนการร่องพื้นนี่เราก็ต้องร่องพื้นแบบ
ครับ การแช่ลำมันนะครับ
อ่าเซรั่มมันร่องพื้นนี่เราใส่
การแช่ลำมันเขาก็ใส่โฟที่
อ่าขี้ไก่เนาะ
ใส่เออ
ร่องพื้นนี่เราต้องหว่านขี้ไก่ก่อนนะครับผมหว่านขี้ไก่บำรุงดินมาก่อนนะครับผมแล้วก็เราก็เตรียมท่อนพันธุ์แล้วก็ เราก็เอาโฟทีนี่ไปแช่เนาะ
ครับ
ผสมกับน้ำ
โฟที่ไปแช่
อ่า
แช่ประมาณห้านาทีนะครับแช่นานบ่ได้นะครับประมาณห้านาทีก็เอาขึ้นนะครับ
อืม
ถ้าเขาเอาอ่าแช่ท่อนมันนะครับนี่ประมาณห้านาทีเขาก็เอาขึ้น
อืม
ประมาณห้านาทีเขาขึ้นครับ
หานาทีเอาคืนแล้วแล้วที่นี่เฮาก็
อืม
อ่ามายกร่องปลูกเนาะ
ครับ
ยกร่องปลูกหลังจากปลูกไปแล้วเฮาก็มีการคุ้มหญ้าเนาะ
มายกลองปลูก ครับ
อ่ามีการคุ้มหญ้าดูแลรักษาดีๆครับพี่น้องครับแล้วที่นี่ก็คือฉีดโฟที่เนี่ยก็คือหลังจากที่มันเกิดขึ้นมาประมาณสิบห้ามื้อ
อืม สิบห้าวัน
อ่าสิบห้ามื้อนี่ก็คือ
สิบห้าวันขึ้นไปเขาถึงจะฉีดโฟที่ได้
มันสำปะหลังนี่เริ่มมียอดมีหยังนะครับผมพี่น้องครับอ่าสิบห้ามื้อนี่ก็คือเริ่มฉีดได้เลยแล้วที่นี่ฉีดแล้วปุ๊บก็ต้องเบิ่งอาการครับอ่าเบิ่งอาการว่าถ้ามีเริ่มมีใบมีอิหยังที่จะได้รับสารอาหารจากฟูที่แล้วก็จังค่อยฉีดอีกเนาะ
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่า
หลังจากหันมาอีกสิบห้ามือเขาก็ฉีดอีกนะครับสิบห้ามือเขาก็ฉีดอีกครับ
อืมแล้วก็หลังจากหันก็มาเบิ่งอีกครับอ่า แล้วก็มันจะมีอีกหลายสูตรครับพี่น้องที่พี่น้องนะครับผมอยากอ่าเอาไปทดลองใส่ก็คือเป็นสูตรระเบิดหัวมันจะมีอีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นสูตรระเบิดหัวนะครับเดี๋ยวพาพี่น้อง ไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับผมสูตรระเบิดหัว นะครับ มันงามๆครับพี่น้องนี่ครับ มัน สามเดือนครับแม่นบ่ครับ
ครับมันสามเดือนครับ นี่ครับมันสามเดือน
มันสามเดือนครับโอ้ยผมนะพี่น้อง บ่เชื่อบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับเอาไปลองเบิ่งครับเอาไปลองเบิ่ง
อืม
มันจาก นะครับผมอ่าเป็นดินทรายนะครับนี่ นี่ เป็นดินทราย
เป็นดินทรายครับดินป้ากุ้ง
นี่ครับเอาพาพี่น้องมาเบิ่งในส่วนของสูตรระเบิดหัวครับ นะครับ นี่ครับลักษณะของซ่องครับพี่น้องนี่ นี่ครับลักษณะของซ่องนี่ครับโฟที่นี่ครับ อันนี้คือลักษณะของซ่องฟูที่ครับจะเป็นซ่องแบบนี้นะครับ อ่ะให้คุณพ่อวัฒนาแนะนำในส่วนของ อ่าการสูตรระเบิดหัวนี่ต้องใส่แบบใดครับ
ครับนี่สูตรระเบิดหัวนะครับนี่นี่ สูตรระเบิดหัวนี่ก็คือว่าต้องใส่ โฟที่นี่สองซ้อนครับ ต่อ
อะมิโนแบค
อ่า อะมิโนแบค หนึ่งฝาครับอืมนี่ครับหนึ่งฝา
จะมีฝาตวงอยู่ข้างบนเนาะ
ครับจะมีฝาตวงอยู่ข้างบนนี้นะครับเนี่ยฝาตวงครับ
นะครับ ก็จะคือเป็นอะมิโนแบคหรือว่าเป็นจุลินทรีย์นะครับที่มีชีวิตนะครับก็คือ
อืม ครับ
จะฝานี่จะมีถูกออกแบบแบบบ่ให้ ถูกปิดตายนะครับก็คือ
อืม
อ่าเฮ็ดให้มีอากาศเข้าออก
ให้มีอากาศ เพราะเพิ่นเป็นจุลินทรีย์
นะครับ เพราะว่าเป็นจุลอ่าเป็นจุลินทรีย์นะครับผม
ชีวภาพ
นะครับกะในการสูตรอ่าระเบิดหัวนี่นะครับผมพี่น้องครับก็คือต้องใส่ระยะมันอายุที่มีอายุที่สามเดือนสี่เดือนและห้าเดือน
สามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือน
หรือว่าพี่น้องอยากจะเริ่มจากสี่เดือนก็ได้นะครับสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเพราะว่า มันสำปะหลังในช่วงนั้นก็คือเป็นมันสำปะหลังที่กำลังจะเริ่มเติบโต
ลงหัว
นะครับและก็กำลังลงหัวเนาะ
ครับ
นะครับมันก็เลยอ่า ต้องใส่ในช่วงนั้นนะครับคู่นี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมอ่าซองละหกร้อยกับขวดละหกร้อยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เนาะ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้ ห้าศูนย์สองเจ็ดเก้า นะครับอ่ะมื้อนี้ช่อง G-P Channel ครับกับคุณพ่อวัฒนาครับ
ครับ
อ่าเอาขอเอาไว้สำนิทซะก่อนเนาะเอาไว้พบพ้อกันนะครับผมในคลิปหน้า
ขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเอาไว้ พบพ้อกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็
นะครับผม
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ